สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้อยู่กับหนุ่มสุดหล่อค่ะ สวัสดีครับแม่บักหลาสวัสดีครับเฮ็ดจังไหนทาครับทาครับเฮ็ดจังไหน เออบักหลามาอย่างก็มื้อเนี่ย พาผู้ใดมาซื้อของ พางี <laughs> พาคุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ยาย อันยายนี่ยายแพงยายจอยสามยาย มาซื้อของพี่น้องค่ะบัดนี้อัน น้องวินนี่ อุ้มบ่ไหวพี่น้อง ก็เลยบ่พาเพิ่นลงเพราะว่าคันยางเพิ่นก็สิล้มล้มปับล้มแปบก็เลยถ่ายอยู่ในรถ นี่อย่างลูก อะไรครับ แต่ว่าเพิ่นดีใจดีใจที่ได้ออกมาข้างนอกค่ะ แต่ว่าคันถ้าเป็นงานที่แบบว่าบ่มีรถบ่มีคนหลายจังซี่เนาะมันเป็นเป็นตาพาเพิ่นยางอยู่พี่น้องแต่ว่าหั่นคันเป็นรถเป็นอันนี้หลายๆนั่นก็ ก็บ่อยากพาลง เพราะว่า อันตรายเนาะเดี๋ยวสิล้มเดี๋ยวสิไห้เดี๋ยวสิเป็นเรื่องอีก <laughs> น้องมินครับ เมื่อเช้านี้น้องมินกินข้าวกับอะไรลูก
ก้อง
ฮะ
ก้อง
กินอะไรนะ
เยี่ยว
ไม่หมายถึงกินข้าวกับอะไร
อืม
อืม กินกับอะไร
ด้วยกา
ฮะ กินข้าวกับอะไร กินข้าวกับอะไร ตอบก่อน ตอบไทยพี่น้องแม่หน่อย กินกับอะไรครับ ตอบได้ไหม หรือว่ายังไม่ได้กินน้องมียังไม่ได้กินเหรอ อันนี้อะไร อันนี้อะไร ตอบแม่หน่อย อันนี้อะไร ฮะ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้อะไร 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 นี่อะไร แอร์ อันนี้อะไร อันนี้อะไร เอาเอาพอดีเป็นคนถาม บางหลายเป็นคนถามแม่แต่ เอาถามแม่อะ แอร์ครับ ปากกาครับ แอร์เหมือนกันครับ อืม ไหน กางเกงครับ เสื้อครับ แม่จอมครับ อืม อันนี้อะไร ไหน อันนี้กระจกครับ อืม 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 มอเตอร์ไซค์ครับ มอเตอร์ไซค์ครับ พระครับ ท้องฟ้าครับ <laughs> ไหน ไหน ไหนนกน่ะ โอ้นกอีหลีพี่น้องคุณน่ะเห็นบ่อยู่เทิงหลังคาคุณน่ะครับโอ้น้องวินเหลียวเห็นนก <laughs> ไม่เก่งเนี่ยลูกผู้ใดมาคือเก่งแท้
ไก่
อย่าปรับลูกอย่าปรับ อันนี้แม่ปรับไว้ดีแล้ว อะไรอย่าปรับเด้อ อืมหมดหรือยังหมดแนวทายแม่หรือยัง
แล้ว
หมดแล้ว อืม เอาถ้าหมดแล้วเราจะมาให้เล่นอะไรกันดี ฮะ เล่นท่อง ท่องนับเลขไหม เอาเล่นท่องนับกอไก่ ท่องกอไก่อ่ะอ่ะอ่ะบังลาท่อง ก็เอ๋ยกอไก่
ไก่
คอไข่
เงา
คอขวด
ยี่
หืมคอขวดของเรา คอขวดเจดีจังไหน
ไก่
คอขวดของเรา
ไก่
เอาเปลี่ยนแล้วพี่น้องเปลี่ยนแนวท้ายแล้วไหน
ไง
ลม
ไง
ลม อ่าลิ้นชักเก็บของ
ไง
ไหน อืมขี้ดิน <laughs>
ไง ไง
อันนี้จับไม่ได้เด็กจับไม่ได้เกียร์รถเด็กจับไม่ได้
ไง
พวงมาลัยเด็กก็จับไม่ได้
ไง
ไหน ไหน
นี่
เบาะรถ เบาะรถ
ไง
ที่เสียบเข็มขัด
ไง
อันนี้เด็กก็จับไม่ได้อันนี้คือเบรกมือ
ไง
อันนี้คือที่เสียบเข็มขัดนี่เสียบลงนี่จึ๊บจึ๊บ ไหน อืม อะไรลูก หืม ไหน เอาเพิ่นขับรถมาซื้อของ เพิ่นขับรถมาซื้อของ ครับ ไหน เพิ่นขับรถมาซื้อของ เก่งจังเลยพี่เขาพาคุณ คุณพ่อหรือคุณอะไรมาซื้อของก็ไม่รู้ มาซื้อของ อือหืออันไหน อันที่ปรับกระจกน้องวินเล่นไม่ได้ครับ อันที่ปรับกระจกน้องวินเล่นไม่ได้ครับ ไหน ไหนลูก กระจก กระจก กระจก
ไ
แม่จะพาน้องวินเอ่อ วันหลังแม่จะพาน้องวินมาเดินเล่นสวนสาธารณะหรอกนู่นน่ะอยู่ตรงนู้นน่ะ แต่ให้แม่ว่างก่อนนะลูกอยู่ตรงนู้นเนาะ มันจะมีสวนสาธารณะอยู่ตรงนู้นเมื่อไหร่เห็นบ่ นะ
ไห
อืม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 
ไห
อืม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 
ไห ไห
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาให้ดู
ไห
นั่นน่ะนั่นน่ะตรงร้านก๋วยเตี๋ยวเห็นไหมน้องวินเห็นไหมตรงหลังร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะมันจะมีอันนี้มันจะมีสวนสาธารณะเห็นไหมครับ เนี่ยแล้วมันก็จะมีที่ออกกำลังกายอยู่ตรงนู้นเห็นไหม นู่นนู่นให้วันหลังก่อนให้แม่พร้อมก่อนแม่จะพาลูกมาวิ่งออกกำลังกายเด้อ
เก้า
รอพ่อดินมาก่อนรอพ่อดินหมดโควิดแล้วพ่อดินมาก่อน พ่อดินก็จะเล่นเล่นกับน้องวินแล้วแม่ก็จะออกกำลังกายเด้อ
เก้า
วังล่าจะคุยกับพ่อดินรู้เรื่องไหม คุยกับพ่อดินรู้เรื่องไหมคุยฟุตฟรีโฟไฟรู้เรื่องไหม รู้เรื่องโอ้ยบักหลาเว่าภาษาฝรั่งได้จะค้ำแล้วตอนเนี้ย
เว่ง
ฮะ
เว่ง
เวนโอ้เวนมันเหรอเวน เวนที่
เว่ง
เวนแปลว่าเมื่อไหร่น่ะติลูก
ไม่ใคร
แล้วก็อะไรนะคำว่าไม่บักหลามักบอกคำว่าไม่มักคำว่า
ไม่
หมอภาษาอังกฤษไหมภาษาฝรั่งไหมเวลาบักหลาบอกคำว่าไม่กับพ่อดินบักหลาบอกว่าหยัง
เอ๊ะ
บอกว่าหยัง อะไรนะอะไรนะ
go
อะไรนะที่บักหลาว่าห้อง
go
no นะแม่มันบ่
go
ฮะ
go
อืม เป็นถือกันให้ดอกพี่น้องกับพ่อดินเพิ่นนะ ยามวิดีโอคอลมายามใดเว้ากันว่าซั่นเป็นตู้เป็นตะบ่รู้เรื่องผู้หนึ่งเว้าลาวผู้หนึ่งเว้าฝรั่งโอ้เขากำลังงึด แต่ว่าถือกันหยอกกันดีแท้
ไอ้ ไง
ไหนหูหูแม่หูแม่
นี่
อันนี้ก็เป็นกระจก ชึบเอาลงมาโอ้ที่บังแดดมันไม่มีกระจกลูก
มี
อันนั้นก็เอาไว้บังแดดฝั่งน้องมินก็เอาไว้บังแดดเหมือนกัน อืม เออ พี่น้องภารกิจข่อยก็คือหยอกลูกอยู่ในรถท่าผู้เฒ่า เดี๋ยวคันเสร็จแล้วก็สิกลับบ้านพาเมื่อบ้านแต่ว่าตอนนี้ ตอนนี้ก็อยู่กับเด็กชายวินไปก่อนนะคะ
อม
ฮะ อมอ๋อแม่จ๋าซื้อลูกอมมาฝากบางลาจิลูก
อม
อืมรอลูกอมมูจะความคักบอกว่าถ่ายอยู่ในรถอยากได้อย่างอีซื้อมาฝาก
ใหญ
อยากได้ลูก่อมสั่นแล้วแปรงฟันไหม
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ถุงใหญ่มากลูกอมถุงใหญ่มากของน้องวิน
ไม่
กินคนเดียวเหรอลูก
ใหญ่ ง
กินกับแดง โอ้ย แดงไปเที่ยว ยายแดงเจ้าเบิ่งดู <laughs> ปันไดก็ยังกินฮอดเจ้าอยู่เอา ยายแดงไปเที่ยวตัวยายแดงไปเป็นสาวระยองชลบุรี
ไ
อันนี้พวงมาลัยลูก เอาเบิ่งเบิ่งแม่
ง
เบิ่งเบิ่งอันแม่สิพาอันบักลาลาพี่ลาน้องก่อน ลาพี่ลาน้องก่อน วันนี้เราจะได้อยู่กันทั้งวันแหละวันนี้น่ะ วันนี้วันหยุด เพราะฉะนั้นอยู่กับลูกทั้งวัน เดี๋ยวก็พาลูกไปอ่านหนังสือ ลูกจะไปอ่านหนังสือเป็นเพื่อนแม่ไหมเนี่ย หืม ลูกจะอ่านหนังสือเป็นเพื่อนแม่ไหม เอาบ่ตอบ เอาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไทยพี่น้องแม่ก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีครับไทยพี่น้องแม่ ครับ บ๊ายบาย
ไ
เอาบักหลาเห็นแม่เฮ็ดมือเดียว แม่มือหนึ่งแม่ถือกล้องแม่บักหลามีสองมือก็เอามือสองมือมานบใส่กันเร็วๆ ครับ บ๊ายบาย
ป
พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนแหน่เด้อจ้า